อ้าว เหนียวจ๊ะนี่คือ เดี๋ยว ลองดูแล้วกันนะ ไม่แน่ใจว่า จะใช่สิ่งที่ ถามหรือเปล่า วิธีการเพิ่ม เสียงดังนิดนึงนะ อยู่ในร้านกาแฟที่มอราชภัฏสวนดุสิต อ่าสมมุติว่าเราไม่มี เราไม่มีสถานที่ ที่เราจะเช็คอินใช่ไหมเราเข้ามาที่ เราเข้ามาที่ Facebook นะ Facebook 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 เข้ามาที่ Facebook เราเข้ามาที่ตัว เช็คอินเนาะ นะแล้วเรา search หา เรา search หาร้านกาแฟ อ่าสวน สวนดุสิต
ลงไปใส่ใกล้
วะ ร้านกาแฟ ชื่อร้านกาแฟสวนดุสิตมันไม่มีใช่ปะ พอร้านกาแฟสวนดุสิต ร้านกาแฟสวนดุสิตไม่มีเราก็ add a new page เข้าไปใช่ปะ อ่าเราก็ เห็นไหมกรอก นี่เป็นอะไรเป็น restaurant ใช่ไหม เป็น restaurant เราก็กรอก restaurant เข้าไป ใช่ไหม แล้วก็ทำตามขั้นตอน เลยเป็นอะไรเป็น coffee น่าจะเป็น coffee
น้อยบอกที่
restaurant อ่ะสมมุตินะกันนะ สมมุติสมมุติสมมุติเป็น Asian restaurant
ตัวแรกอะจากที่
ปะ Bangkok ใช่ไหม เสร็จแล้วก็ ตรงนี้มันจะมี create เห็นปะ เห็นปะ create create create
จ่าจ่า
มันจะมี create อยู่เห็นไหม
นั่งเร็ว
เราก็คลิกเลย ใส่รูปเข้าไปด้วยก็ได้นะ อ่าฮะ ไม่แน่ใจว่ามีรูปหรือเปล่า เดี๋ยว โอ้ยสมมุตินะ สมมุติ สมมุติ อ่ะใส่รูปเข้าไปด้วย สมมุตินะ สมมุติ อ่ะ save continue แล้วก็กดปุ่ม create ตรงนี้ เห็นไหมกดปุ่ม create นะจะมีปุ่ม create ตรงนี้ แล้วก็กดปุ่ม create เลย นะเราก็รอ
เร็ว
จริงๆ ตรงนี้มันมีไอ้คำว่า I am currently here ด้วยนะ เห็นปะ เราคลิกตรงนี้ด้วยก็ได้นะ
ๆเงียบ เบา
แล้วเราก็รอ แล้วเราก็แชร์ได้